คุยอ่ะอ่ะ อ่ะเป็นยังไงบ้าง feedback ละครหลายคนบอกว่าเรียล่าไปไม่จูบอ่ะ
ไม่ มันก็เป็นละคร ไม่จริงๆเนี่ยหนิงต้องบอกว่าไอ้เรื่องจูบเนี่ย จริงๆในละครเวลาเราถ่ายมาหนิงถ่ายมาเยอะกว่านี้
อืม
แต่เวลาที่ที่เราเราเราจะ
ตัด on air
ตัด on air เนี่ย มันมีการเอาออกไปก็เยอะประมาณหนึ่ง
อืมอืม
คืออย่างที่บอกอ่ะมันเป็นละครเส้นเรื่องมันเป็นเส้นนำด้วยเส้นรัก เส้นรักบางมันก็ต้องยอมรับว่ามันก็จะต้องมีการเสิร์ฟความฟินความจิ้นให้กับแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็ตามความเหมาะสมของสถานการณ์ในในเรื่องค่ะ
อืมอ่ะ
จริงๆต้องบอกว่าถ้าถ้าถ้าดูดีๆ จูบแค่ตอนละครั้งเท่านั้นเอง
ก็คือวันละครั้ง
วันละครั้งจูบแค่ตอนละครั้งเท่านั้นแต่มีทุกครั้งเท่ากับว่า
แต่มีทุกครั้ง
สิบห้า ตอนก็จูบ สิบห้า ครั้งถือว่าน้อย
เออ
ถ้าเทียบกับละครเรื่องอื่นๆ
อ่า
ถือว่าน้อยนะอืม
อ่า อ่าอ่า
แล้วบางทีอ่ะมันก็ไม่ได้จูบ บางทีมันก็แค่แค่แบบจะเอาหน้าเข้ามาพอจมูกชนแล้วก็บึ๊บไปอะไรอย่างเงี้ยคือแค่แบบเหมือนเสิร์ฟเหมือนเขาเรียกว่าให้อาหารจานหนึ่งในวันที่
อ่าอ่า อ่าอ่า
on air มันมีหลายๆรส
อ่าอ่า
มันก็จะมีรสชาติแบบที่แฟนคลับของทั้งคู่เขาชอบ
อืม
มีรสชาติแซ่บมีรสชาติลุ้น มีรสชาติแบบไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยหนิงว่ามันมันหลายๆรสรวมกัน
อืม อืม
แต่ ถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกพูดมากที่สุดก็แสดงว่าคนดูชอบ รสนี้มากที่สุด ความตั้งใจใช่ไหมคะ จริงๆจะว่าตั้งใจไหมก็ไม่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 เชิงไม่ถึงถึงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดทั้งมวลเวลาถ่ายเราก็จะต้องถ่ายถ่ายเผื่อ ในหลายๆส่วนแล้วก็ถ่ายแบบเขาเรียกว่าอย่างสมมติฉากหนึ่งอย่างเงี้ยบางทีเรารู้สึกว่าอ่ะในตัวหนิงเองหนิงอาจจะต้องการให้พระเอกนางเอกจูบกันหนิงก็จะถ่ายพระเอกนางเอกจูบกันผู้กำกับอาจจะบอกว่าฉากเนี้ยเอาแค่เฉียดเฉียด ไม่จูบกัน พี่โน่บอกว่าฉากนี้ขอไม่จูบกันเลย ขอแบบสวนกันเลยพอมันความคิดของสามคนมันมันแย้งกันก็จะถ่ายเผื่อเก็บไว้หมดแล้วไปดูความเหมาะสมในการที่เราตัดต่อว่าเราจะเอาอันไหนเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเวลาเราอ่านบทประพันธ์หรืออ่านอ่านอ่าน อ่านบทเนี่ย มันก็จะแบบหนึ่งมันก็จะเป็นเป็นความคิดของคนแต่ละคนพอออกมาเป็นภาพมันก็จะอีกแบบหนึ่งพอเอามาตัดต่อรวมกันมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งฉะนั้นนะดูความเหมาะสมที่ที่งานโพสต์คืองานในห้องตัดซึ่งตรงนั้นน่ะสุดท้ายแล้วอ่ะหนิงเป็นคนที่เลือกมันเอง
อืม คิดว่ามันเป็นจุดขายของเรามะ
ถามว่าเป็นจุดขายของเราไหมมันเป็นละครฟินจิ้นถือว่าเป็นจุดขายก็ว่าได้ค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะต้องสร้างเคมีพระนางให้ให้เคมีพระนางเนี่ยมีเคมีมากที่สุดซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่หนิงบอกเลยว่าหนิงเครียดมาก
อืม อืม อืมอืมอืม
เพราะว่าตั้งแต่การวางตัวเนี่ยมันมีดราม่าตั้งแต่แรกแล้วว่าหนิงวางตัวละครไม่เหมาะสม
อืมอืม อ่ะมันโดดกัน
แล้วแล้วมันโดดกันแล้วก็มีหลายๆคนก็บอกว่าทั้งคู่ไม่ใช่ไม่ใช่พระนางไม่ใช่ปรินไม่ใช่ปรมิตาโอ้โหตอนนั้นมีดราม่ามากๆถึงขั้นบอกว่าเอ้จริงๆเป็นวางคนอื่นแล้วถูกสลับตัวไหมหรืออะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ถามว่าเครียดไหมค่อนข้างเครียดแต่ตัวหนิงเองอ่ะหนิงมั่นใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าทั้งมิตาและปรินคือน้องเข้มแล้วก็น้องมุกดาซึ่ง
อืม
ถ้าเราพูดย้อนกลับไปตอนนั้นและณวันนี้ก็ต้องบอกว่า มันก็ไม่ผิดจากที่ที่เรามองแล้วเราตั้งใจอยากจะให้เป็นค่ะ
ทำยากไหมกับการที่ให้เขาทั้งสองคนเป็น character ที่คนดูคาดหวังตามบทนิยาย
ยากมากค่ะเพราะว่าแต่ละคนไม่เคยมาร่วมงานกันแล้ว character ของของเด็กสองคนนี้ก็ไม่เหมือนกันอันนี้คือหมายถึงว่า
อืม
character ส่วนตัวเขาอะนะคะ
อืมอืม
มุกดาเองเนี่ยก็จะเป็นคนนิ่งๆอาจจะพูดน้อยเข้มเองจะเป็นคนเฮฮาสนุกสนาน
อืม อืม
เวลาที่จะทำให้สองคนเนี่ยเขา blend แล้วเขาเชื่อใจกันเขาสนิทสนมกันมันก็คือเราก็ต้องสร้างตั้งแต่บรรยากาศในกองผู้กำกับจะต้องแบบทำยังไงตัวเราต้องทำยังไงคนรอบๆข้างต้องยังไงมันก็ต้องเริ่มจากองค์ประกอบรอบๆค่อยๆละลายพฤติกรรมจนจนทำงานกันไปก็ก็อย่างที่เห็น
อืม อืม อืม
นอกจากแบบว่าจิ้นกันในจอมันก็คนก็ไปจิ้นกันนอกจอซึ่งด้วยความเป็นธรรมชาติของเขาทั้งสองคนมันเป็นอะไรที่ที่เป็นเคมีที่ที่มีความต่างที่มันลงตัวค่ะ
อืม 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 อืมถามจริงๆคือ เราจะอธิบายเขายังไงว่าให้เขาจูบกันน่ะ คือคือคือมันคือด้วยความที่มันมีความความโดดของตัวของ character ของนักแสดง
อ่าอ่า ของของนักแสดงคือแต่ละคนนิสัยไม่เหมือนกันถูกไหม
แล้วก็โดดกันไปอืม
คือ
อธิบายยังไงให้เขารู้สึกว่า
ในในในส่วนของผู้ชายอ่ะก็จะให้ผู้กำกับเป็นคนไปจัดการ
ไปบีบีฝ่ายผู้หญิง
ไปบีฝ่ายแล้วฝ่ายผู้หญิงหนิงเองหนิงก็จะเป็นคนมาค
เออ่
อยๆตะล่อมแต่ต้องบอกว่าด้วยความเป็นมืออาชีพของเขาทั้งสองคนพอถึงฉากแบบเนี้ย
อืม
คือคือมันมันถูกละลายพฤติกรรมกันมาส่วนหนึ่งในกลองอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอถึงฉากแบบเนี้ยหนิงเชื่อว่ามันเป็นฉากที่เขินกันทั้งคู่แต่ทุกคนแบบมีความเป็นมืออาชีพอะ
อืมอืมอืม สปิริต
สปิริตแล้วทำ คืออาจจะโอเค take แรกพอ take แรกเสร็จมันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจเรา
อืมอืม
เราก็จะแบบกระจายแล้วกับผู้กำกับอ่ะพี่ต่อไปบิ้วทางนี้ฝั่งอย่างนี้
อืมอืม อืมอืม
เพราะเราก็จะรู้จักนิสัยใจคอน้องว่าเอ้ยเราจะพูดยังไงให้น้องมั่นใจ
อืม อืม
ในในเราแล้วพอเราถ่ายทำเสร็จเราก็จะมีการเอาเอาเทปที่เราร้อยแล้วมาให้น้องดูว่า
อืม
เฮ้ยในฉากที่ที่เรื่องเนี่ยในบทประพันธ์เรื่องเนี่ยจริงๆอ่ะมันค่อนข้าง erotic ประมาณนึงเลยแหละ
อืม
คือมันมัน erotic ประมาณนึงเลยถ้าใครไปอ่านบทประพันธ์แล้วคนก็กลัวว่าเอ๊ะในเรื่องของการจูบหรือในเรื่องของฉากลักษณะแบบนี้เนี่ยมันจะออกมามันจะส่อไปในทางที่ดูแล้วแบบ
เรื่องเพศ
ดูเรื่องเพศเราก็เอาให้น้องดู ว่าเนี่ยเราตัดต่อแบบนี้นะมันไม่ได้ออกไปในเรื่องแบบนั้นเลยมันดูเป็นฉากที่ที่เป็นฟินจิ้นแล้วโรแมนติกแล้วมันดูน่ารัก
อืม อืม
คือหนิงไม่ได้ไม่ได้สื่ออะไรไปที่มันที่มันที่
คือไม่ได้ขายแบบว่า
ไม่ได้ขายเอาไม่ได้ขายแบบลงลงลึกลงขายโรแมนติกขายความฟินความจิ้น
อืม
แต่ถามว่าในขั้นตอนของการถ่ายทำเนี่ย
อ่าอ่าเออ
เราก็จะมีการถ่ายทำกันประมาณหนึ่งและเราก็ต้องมาเลือกคัดตามความเหมาะสมหนิงจะไม่ลากถ้าสังเกตดีๆละครหนิงจะไม่ลากฉากพวกนี้เป็นลากยาวคือหนิงจะโอเคพอจูบเสร็จปุ๊บนับละหนึ่ง
อ่า
สอง สาม สี่ ห้าวิหนิงตัดไปแบบเอามือจิกแทนมือนี้จิกเสร็จใส่เสียงค่อยๆบิ้วเอามือนี้จิกเสร็จอะค่อยกลับมาหน้าแบบว่าใกล้ๆจะชนกันแล้วก็แบบ
อ่า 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 อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือคือมันต้องไปใช้องค์ประกอบ body language อื่นๆในการช่วยให้แบบ
อ่า
ให้ให้คนดูมันตื่นเต้นให้มันจินตนาการนะคะ
จินตนาการ อันนี้เราเป็นคนคิดเองใช่ไหมเพราะว่าปกติถ้าเป็นผู้จัดคนอื่นเขาผู้กำกับคนอื่นเขาก็จะต้นไม้โคมไฟดวงจันทร์หน้าต่าง
ทำการทำการบ้านเยอะเพราะว่าบทประพันธ์เรื่องเนี่ยคือเปิดอ่านบทประพันธ์นะคำแนะคำนำในบทประพันธ์เปิดมาเนี่ยคือเรื่องมันเกิดจากเรื่องเนี่ยแล้วแล้วพระนางคู่เนี่ยจริงๆในบทประพันธ์เนี่ยเป็นอะไรที่เจอกันเคมีมันจะหากันมันจะวิ่งเข้าหากันเพราะเรื่องแบบนั้นเลยแต่เราอ่ะไม่ได้จับไม่ได้จับขนาดนั้น
อ่า
แสดงว่าคู่เนี่ยต้องทำยังไงก็ได้ให้เคมีเขาเขาเขามีหากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ทำการบ้านเยอะเอาหนังมาดูกันหนิงพี่โน่พี่ต่อซึ่งหนิงก็จะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ต้องนั่งดูบางฉาก
อ่า
เอาหา reference มาทำการแสงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งก็ทำการบ้านกันเยอะพอสมควร
อ่า อืมแล้วอย่างน้องเราอธิบายเขายังไงว่า อ่ะแค่ไหนอยากได้แค่ไหน
จะหนิงจะถามเขาก่อนเลยว่าเขาอะ เต็มที่ที่สุดได้แค่ไหน
ได้สุดแค่ไหน
น้องทั้งสองคนพูดกับหนิงมาว่าพี่ต้องการอะไร
อืม อืมอืม
ผม และหนู
อืม
ทำให้เพราะอย่างที่บอกว่าเราเราเราต้องทำให้เขามั่นใจแล้วเชื่อใจในในเราก่อน
อืม
ว่าเราจะไม่ทำเขาออกมาดูแย่
อืม เป็นอะไร
แล้วพอตัดต่อมาเสร็จเราก็ให้เขาดูว่าเนี่ยประมาณเนี่ยโอเคไหม
อืม
อือฮะในส่วนของมุกดาเอาจริงๆมันก็ มันก็ มันเป็นเป็นเขาก็เขาก็ถามอย่างเงี้ยว่าพี่ต้องการแค่ไหนเขาทำให้หมดทุกอย่าง
ก็คือเขาโอเพน
เขาโอเพนให้เรา
อืม
อันนี้หนึ่งบอกเนี่ยต้องกราบใจน้องทั้งคู่มากๆที่ที่เต็มที่กับเรา
อืมอืมอืม อืม
แต่พอถึงเวลาอย่างที่หนิงบอกแหละฉากมันไม่มีอะไรอะอย่างฉากที่แบบจิกหลังอย่างเงี้ย
อืม
ข้างหน้าเขาก็ใส่ mock up
อืมอืมอืม
พี่นึกออกปะแต่ถ่ายอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้เปลืองตัวอะไรแล้วก็แบบถ่ายเจาะอะ
อืมเพราะมันแค่ close up แค่ตรงข้างหลัง
แล้วแล้วมันเป็นการถ่ายเจาะมันไม่ใช่ถ่ายรันยาวไปแบบนั้นแล้วก็เอาภาพมาตัดต่ออย่างเงี้ยพี่เวลาจะลงจากเตียงปุ๊บไปผ้าคลุมมาเปิดหลังไปข้างหน้ามันก็มีการ
อ่าอ่า อ่า อ่า
save มีการอะไรแล้วทุกครั้งเวลาถ่ายทำอย่างเงี้ยไอ้พวกเรื่องแบบ
อ่า
save เรื่องช่างฟงช่างไฟทีมงานอะไรเงี้ยคือเราเราให้ออก ข้างนอกทุกอย่างหมดมันจะมีเฉพาะแค่คนที่จำเป็นจะต้องอยู่ตรงนั้นเท่านั้น
อืม อืม เรียกว่าอย่างฉาก love scene คือฉากใหญ่เลยในในของโซเวลี
ใช่ค่ะถือว่าเป็นฉากใหญ่ฉากหนึ่งประมาณหนึ่งเลยเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นจากตรงนั้นมันเกิดขึ้นจากเพื่อนเนี่ยวางยาแล้วก็บอกว่าเป็นผู้หญิงอย่างว่าแล้วอย่าลืมว่าการโดนวางยา
อืม
ความรู้สึกอ่ะมันจะมากกว่า
อืม
มากกว่าคนที่แบบจะต้องมีอะไรกันปกติ เนี่ยความยากมันอยู่ตรงนี้ว่าเราจะทำยังไงให้นางเอกดูยังคงยังคงดูเป็นนางเอกแล้วดูไม่ได้ไม่ได้แรงแล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดอือหือ
อืม อืมอืม ภูมิใจไหมกับคนที่บอกว่าเออจูบกันปากเปื่อยทุก อี พี
ภูมิใจไหมจริงๆต้องบอกว่าคนดูชอบนะคนดูชอบ แต่จริงๆถ้าสมมติว่าถามหนิงเองอะหนิงตัดออกไปเยอะมากๆจริง
แสดงมันมีเยอะกว่านี้อีก
มันมีเยอะ
เยิ้มเลยใช่ไหมแต่
มันมีจูบกันเยอะกว่านี้แต่เราบอกแล้วว่าเวลาเราทำงานน่ะมันก็จะต้องเลือกเอา situation สถานการณ์และความเหมาะสมที่จะแบบไม่ได้ขายพร่ำเพรื่อคือเวลาขายออกมาครั้งหนึ่งคนดูต้องต้องจำอ่ะต้องจำฉากฉากนั้น
อืมอืม อืม
อือหือ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างหายเหนื่อยยังกับหลังที่เครียดร้องไห้ผมร่วงเข้าโรงพยาบาล
เออรอบนั้นจริงๆรอบนั้นมันเป็นอะไรที่ช่วงทำบทอะก็มีปัญหาเปลี่ยนคนเขียนบทด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกอะช่วงแรกๆอะพอวางตัวกระแสดราม่ามันมาหนักมาก
อืมอืม อืมอืม
บทก็ไม่ได้ไปในทิศทางคือบทมันทำค่อนข้างยากมากอะเรื่องเนี้ยพอด้วยความที่มันจะทำยังไงให้มันให้มันเป็นโรแมนติกน่ารักน่ารักที่ไม่ได้ดูเป็นแบบส่อเสียดโอ้ตอนนั้นก็ทำบทไปแบบประมาณสิบเอ็ดตอนก็ต้องรื้อเปลี่ยนใหม่อะไรจนเครียดเข้าโรงพยาบาลแต่ณตอนเนี้ยก็บอกว่า
อืม อืม อืมอืม
ก็ก็ happy
อืมอืม
happy แต่ถามว่า หนิงก็เป็นคนจริงเป็นคนหนึ่งที่เวลาทำงานจะจริงจังกับงานมากคือบนความดีใจ
อ่าใช่ใช่
เราก็ยิ่งต้องบอกตัวเองว่าต้องไม่ประมาท
เออ
แล้วก็ต้องพยายามดูว่าไองานแต่ละงานน่ะมันมีจุดที่มันผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็ต้องจับไปปรับปรุงต่อเพราะทุกงานน่ะมันไม่ได้ราบลื่นโรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกมันก็จะมีจุดพลาดอยู่เหมือนกัน
เออ อืม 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 คนเลยถามว่าเป็นผู้จัดต้องจริงจังขนาดไหนเพราะเราเป็นคนออกเงินเราไม่ได้เป็นผู้กำกับ
จริงจังดิพี่การทำงานงานหนึ่งออกมาที่จะเสิร์ฟออกไปสู่สายตาประชาชนน่ะมัน งานมันไม่ดีอ่ะคนโดนด่ามันก็คือเราแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปพูดได้ด้วยมันไม่ดีเพราะตรงนี้มันไม่ดีเพราะตรงนั้นมันไม่ดีเพราะตรงนู้นสุดท้ายมันคืองานของเราแล้วหนิงเองเนี่ยหนิงมีความรู้สึกว่าการที่เราจะทำงานสักชิ้นหนึ่งออกมาเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้มันให้มันดีที่สุดก่อนเมื่อเราทำดีที่สุดแล้วอ่ะผลมันตอบรับยังไงอ่ะหนิงว่าถึงตรงนั้นอ่ะหนิงจะยอมรับมันได้แต่ถ้าหนิงยังไม่ได้ทุ่มเทยังไม่ได้ทำให้ดีที่สุดแล้วถึงเวลามีคนบอกว่าตำหนินู่นนี่นู่นนั่นเราก็จะกลับมาเออว่ะเรายังไม่ได้ทุ่มเทขนาดนั้นเลย
อืม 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 วันนี้ละครมันค่อนข้างประสบความสำเร็จมีคนพูดถึงเราให้คะแนนความเป็นผู้จัดเรากี่คะแนน
หนิงก็ยังคงเหมือนเดิมพี่โน่ น้องๆทุกคนก็จะว่าหนิงบอกว่าพี่หนิงประสาทหนิงก็คงยัง
อืม
ยังรู้สึกว่าหนิงยังไม่ได้เก่งอันนี้หนิงพูดเลยหนิงก็ยังรู้สึกว่าหนิงยังต้องเรียนรู้จาก
อืม
จาก จากอีกหลายๆคนหนิงก็โชคดีที่แบบ
อืม
ผู้ใหญ่เมตตา
อืม
ผู้ใหญ่ให้กำลังใจผู้ใหญ่ทุกคนคอยคอยสอนคอยแบบ คอยแบบคอยเตือนอะไรอย่างเงี้ยหนิงหนิงอาจจะโชคดีตรงนี้แล้วหนิงก็ไม่อยากทำให้ใครผิดหวังด้วย
อืม อืม
กับผู้ใหญ่ที่อยู่รอบๆตัวหนิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากละครเรื่องโซ่เวรีนะคะเดินทางมาจนใกล้จะสุดทางแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่รักละครเรื่องนี้มันจะเป็นกำลังใจให้หนิงแบบ
อืม
ทำเรื่องต่อไปได้ฟินจิ้นเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ เขาเรียกว่าผิดพลาดประการใดติกันเข้ามาได้น้อมรับฟังแล้วก็จะไปปรับปรุงค่ะฝากโซ่เวรีด้วยค่ะ